เหมราช บทที่หกสิบสอง ขจารินใจหายวูบเมื่อเห็นแววตาปุรณินเพราะคำตอบของหล่อนงั้นหรือที่ทำให้สายตาเขาบอกความผิดหวัง เขาคงคิดว่าหล่อนเป็นผู้หญิงใจโลเลเปลี่ยนใจง่ายไม่หนักแน่นไม่สมเป็นหลานสาวอากูของเขา หญิงสาวคว้ามือเข้ามาแนบแก้มไม่อายเลยที่จะพูดว่า แจนรักพี่ปีเตอร์ไม่อยากให้พี่ปีเตอร์เดินตามทางสายเดียวกับอากงอาเหล่าแปะ ทั้งๆที่แจนเองก็ยังเจ็บยังปวดกับเรื่องที่อากงถูกฆ่าตายแจนอยากแก้แค้นให้มันตายตกไปตามกันแต่มันจะได้อะไรขึ้นมานอกจากมีคนตายเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละสองและคนที่ตายนั้นอาจไม่ใช่เป็นศัตรูของเราอย่างเดียวแต่อาจเป็นใครก็ได้ที่เรารักอย่างเหลือเกิน อย่างอาคังอย่างพี่ปีเตอร์ ถ้าเวลานั้นมาถึงจริงๆแจนจะอยู่กับใคร น้ำตาที่ซึมโดยไม่มีเสียงสะอื้นเปียกถูกมือเขาจนต้องโอบหล่อนไว้แน่น ขจารินให้ความรักแก่เขาอย่างจริงใจไม่ปิดบังอำพรางเหมือนที่เขาก็อยากบอกหล่อนเช่นกันว่าความรักครั้งที่สองและครั้งสุดท้ายของเขาเท่าที่หัวใจรักทั้งหมดที่มีจะมอบไว้ให้หล่อนเพียงคนเดียวเช่นกัน อย่าร้องไห้ขจารินพี่ทนไม่ได้ถ้าเห็นน้ำตาของเธอเธอเสียน้ำตามามากแล้วพี่ไม่อยากเป็นต้นเหตุให้เธอต้องร้องไห้อีก เขาเชยคางและซับน้ำตาให้อย่างแผ่วเบา เมื่อก้มลงจูบหน้าผากปุรณินถามหล่อนว่า แต่งงานกับพี่ไหม ไมค์เดินผิวปากอารมณ์ดีไปที่ลานจอดรถเขาเลิกงานแล้วงานง่ายๆแต่ได้ค่าตอบแทนสูงสำหรับคนที่ชอบอบายมุขซึ่งไมค์ไม่เคยเกี่ยง เพราะงานแต่ละชิ้นที่ทำมาแล้วล้วนแต่ส่งให้เขากลายเป็นเศรษฐีย่อยๆได้ในชั่วพริบตา ลานจอดรถเงียบและกว้าง อากาศต้นฤดูหนาวในยามค่ำเยือกเย็นจนเขาต้องรูดซิปเสื้อแจ็คเก็ตหนังเข้าด้วยกันไฟตัดหมอกจากเสาไฟที่เรียงเป็นระยะ ห่างพอสมควรให้ความสว่างได้เพียงสลัวแต่ไม้ชินทางเดินเสียแล้วเขาเดินผ่านชายฉกรรจ์สองคนที่เพิ่งลงจากรถ ไม้ผิวปากวืดมันก็รีบเข้าไปหาลำไพ่ในบ่อนอีกตามเคย เขาล้วงหยิบกุญแจรถจากกระเป๋ากางเกงรถเขาจอดอยู่ข้างหน้าเป็นรถแวนของญี่ปุ่นที่ดูดุกว่ารถแวนธรรมดาเขาเข็นออกจากอู่อาทิตย์ที่แล้วอย่างสง่างามด้วยการวางเงินดาวมากกว่าครึ่ง รถมึงสวยนี่หว่าไอ้ไม้ เสียงหนักๆดังขึ้นข้างหลังขณะที่เขากำลังไขกุญแจ ไม้สะดุ้งเฮือกเมื่อรู้ว่ามีมือหนักเอื้อมมารัดคอและหมุนร่างเขาให้หันมาประจันหน้าด้วย ไม้พยายามตะโกน ช่วยด้วย นี่แน่ช่วย อีกคนหนึ่งซัดกำปั้นมาที่หน้าท้องเต็มกำลัง ไม้หน้าเบี้ยวตัวงอแทบจะกองกับพื้นหากชายคนที่ล็อกคอไว้ตอนแรกดึงร่างเขาขึ้นมาความเจ็บปวดซ่านไปทั่วร่างเขาพยายามรวบรวมแรงที่มีส่งเสียงถามว่า พวกมึงจะเอาอะไร ชายคนที่ต่อยท้องเขาไม่ได้ตอบแต่ถอยห่างออกไป มันเป็นพวกเม็กซิกันหน้าเหี้ยมเหมือนพวกที่ยืนรออยู่ตามป้ายรถเมล์หรือตามตรอก ไม่รู้โดยสัญชาตญาณว่ามันไม่ได้ต้องการจี้เอาทรัพย์เพราะถัดไปไม่ไกล ไม้เขม้นตามองเห็นประตูรถเยอรมันคันใหญ่เปิดออกทั้งสองด้านพอเห็นคนที่เดินใกล้เข้ามาถนัด ไม้ก็ถึงแก่ตาเหลือก เสี่ยเล็กไอ้เกียม ร่างสูงของปุรณินชะลูดยิ่งขึ้นเมื่อเขาใส่โค้ทหนังเกสตาโปตัวยาวเลยเข่า ผ้าพันคอแคชเมียร์สีเทาเข้มพันรอบคอสีหน้าขรึมเฉยปราศจากความรู้สึกเมื่อเอ่ยว่า เราไม่ได้พบกันนานทีเดียวนะไหม เสี่ยเล็ก ไม้ครางซ้ำท่าทางภาคภูมิของมันไม่หลงเหลืออยู่อีกเลยเหงื่อแตกพลั่กทั้งที่อากาศหนาวจัด ทำไมรู้ว่าผมอยู่นี่เฮียซงบอกเลยครับ อ้อ นี่หมายความว่าซงก็รู้เห็นเป็นใจกับแกด้วยหรือ ดีจริงทุกคนเล่นเหยียบจมูกฉันได้ง่ายๆ ไหนบอกมาสิว่าทำไมแกถึงออกจากบ้านฉันโดยไม่บอกไม่กล่าว ผม ผมได้งานใหม่ ไม้ตอบตะกุกตะกักแบบขอไปที แต่ปุรณินไม่ยอมฟังเขาหันไปพยักหน้ากับเม็กซิกันอีกคนที่ยืนคุมเชิงฝ่ายนั้นจึงซัดหมัดเข้าที่เก่าจนไม้ร้องโอดโอยปุรณินสำทับว่า แกอย่าโกหก จะจริงครับเสี่ยเล็ก ถ้าแกบอกว่าจริงฉันก็จะเชื่อแกและไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ส่วนแกจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่สองคนนี่เขาไอ้ไม้แกอย่าคิดว่าทุกคนโง่เหมือนแกคนเราจะไปจะมาถ้าไม่ใช่เรื่องความลับมันก็ต้องบอกกล่าวกันบ้าง แต่นี่อยู่ๆแกก็หายไปจากบ้านฉันหลังจากอาปาไม่สบายถ้าแกบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคิดว่าจะมีคนเชื่อไหมฉันคนหนึ่งละที่ต่อให้แกลงทุนสาบานฉันก็ไม่เชื่อฉันตามรอยแกมานานแล้วไอ้ไม้ ไม้แกบอกเสี่ยเล็กไปเถอะว่าใครสั่งจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอีกไง เกียมพูดเสริมเพราะถึงอย่างไรก็เคยอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ไม้แทบจะร้องไห้ตรงนั้นเสียงสั่นเมื่อพูดว่า ผมบอกเขาก็เอาผมตาย แกไม่บอกแกก็ตายเหมือนกัน น้ำเสียงปุรณินราบเรียบเย็นชาเขาพยักหน้าให้เกียม เราไปกันได้แล้ว เดินจากมาไม่ถึงสองก้าวเสียงตุบตับดังตามหลังซึ่งปุรณินไม่แสดงอาการสะดุ้งสะเทือนจนกระทั่งในที่สุดเสียงไม้ดังโหยหวนแหวกอากาศหนาวเย็นมาให้ได้ยินว่า เสี่ยเล็กผมยอมแล้วครับผมจะบอกเดี๋ยวนี้ผมเองเป็นคนผลักเจ้าสัวแต่ผมไม่ได้ทำเองเสี่ยรองเป็นคนสั่ง ปุรณินยืนจังงังเขาไม่อยากเชื่อว่าน้องชายคนเล็กที่เจ้าสัวปราณีที่สุดจะคิดร้ายกับพี่ชายขนาดนี้แถมยังป้ายความผิดมาที่เขาอย่างหน้าด้านๆเลือดในตัวปุรณินร้อนระอุเขาเชื่อใครไม่ได้แม้แต่คนเดียว เสี่ยเล็กครับปล่อยผมเถอะผมรับรองผมจะไปให้พ้นไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วผมขอโทษ เขาหันกลับมาอย่างเชื่องช้า ขอโทษหรือพ่อเขานอนเป็นเจ้าชายนิทราไม่รู้สึกรู้สมก็ไม่เพราะฝีมือมันหรอกหรือต่อให้ขอโทษร้อยครั้งพันครั้งมันก็ไม่คุ้ม ปุรณินยกมือกอดอกพยักหน้าให้เม็กซิกันทั้งสองคนที่ว่าจ้างมา เขายืนดูไอ้ไหมถูกซ้อมอย่างใจเย็นแล้วจึงยกมือขึ้น พอแล้ว ร่างไอ้ไหมรูดลงไปกองกับพื้นเหมือนรองเท้าเก่าๆคู่หนึ่งปุรณินส่ายหน้าช้าๆ ไปให้พ้นอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกคราวนี้อย่าว่าแต่ชีวิตฉันก็ไม่ยกให้แก สงกำลังนั่งดูทีวีเมื่อเกียมผลักประตูเข้ามาอย่างถือวิสาสะแล้ววางซองหนาหนักลงบนโต๊ะสงถามว่า อะไรของแกเจ้าเกียม เสี่ยเล็กให้เอามาให้ สงอึ้งไปทันทีเขาปิดโทรทัศน์เอื้อมมือไปแตะซองหนาแล้วหัวเราะในลำคอ เขาจะให้ฉันไปเมื่อไหร่ เร็วที่สุด เกียมตอบทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ โธ่เฮียผมรู้ว่าเฮียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทำไมไม่ขึ้นไปอธิบายกับเสี่ยเล็กล่ะท่านเป็นคนมีเหตุผลท่านต้องฟังเฮียแน่ไปสิฮะเสี่ยเล็กอยู่ในห้องหนังสือนั่นแน่ เพื่ออะไรล่ะเจ้าเกียม สงตอบอย่างเย่อหยิ่ง ไม่ผิดก็เหมือนกับผิดเพราะไอ้ไม้มันเด็กที่ฉันเอาเข้ามาถึงฉันไม่รู้เรื่องความระยำของมันแต่ฉันก็ต้องรับผิดชอบแกไปบอกเสี่ยเล็กเถอะว่าฉันจะเก็บของไปโดยเร็วที่สุด เฮียผมขอร้องละอย่าทิฐิไปนักเลยเฮียต้องเข้าใจว่าเสี่ยเล็กมีความกดดันมากในบ้านนี้มีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้น ไหนจะเจ้าสัวไหนจะคุณแจนไหนคุณคังเฮียรู้ไหมว่ามีคนคิดฆ่าคุณคังด้วย อะไรนะ สงผวาลุกขึ้นยืน ใครคิดจะฆ่าคุณคัง ผมไม่รู้เกียมแบมือได้ยินมาอย่างนั้นคุณคังถูกวางยาเสี่ยเล็กกำลังสืบว่าใครเป็นคนทำในตาสงลุกวาวกัดกรามกรอด เหลวชาติจริงๆ เหียว่าใคร ว่าไอ้คนที่ทำเด็กไม่รู้ประสาเจ้าสัวเองถนอมลูกชายยังกะไข่ในหินฉันเองก็เตือนมันแล้ว เหียสง เกียมอุทาน เหียรู้หรือว่าใครทำร้ายคุณคัง ไอ้โง่กูบอกหรือว่ากูรู้ไหนมึงว่าเสี่ยเล็กอยู่ไหนนะไอ้เกียมกูจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ ไปหาทำไม เกียมชักระแวงขึ้นมาทันที เสี่ยเล็กไม่ได้เป็นคนทำนะเสี่ยเล็กรักคุณคังยิ่งกว่าลูกซะอีก ก็นั่นไงกูถึงว่ามึงน่ะโง่ดักดาน กูจะไปบอกเขาว่ากูยังจะไม่ไปจากบ้านนี้จนกว่าจะได้จัดการกับไอ้ชาติชั่วคนนั้นให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วถึงตอนนั้นไม่ต้องมีใครมาเตือนกูก็จะไปเองเพราะกูก็อยากจะรีไทร์มานานแล้วเหมือนกัน สงผลักไหล่เกียมก่อนเดินออกไปจากห้อง ปุรณินอยู่ในห้องหนังสือจริงอย่างที่เกียมบอกเขายืนอยู่หน้าเตาผิงที่มีไฟลุกโชนแสงไฟส่องจับร่างในชุดดำ เหมือนหนึ่งเขาผุดขึ้นมาจากไฟกองนั้นสงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงยกมือเคาะประตูที่เปิดกว้าง เข้ามา เสี่ยเล็ก เจอเกียมแล้วใช่ไหม ครับ ระหว่างเรายังมีอะไรต้องพูดกันอีกหรือ ปุรณินไม่ได้เหลียวกลับมา เขาใช้เหล็กแหลมเขี่ยไฟในกอง ราวกับเป็นสิ่งน่าเพลินเสียเต็มประดา สงมองด้านหลังของชายหนุ่มอย่างพิจารณา คุณอาจไม่มีอะไรพูดกับผมแต่ผมจะมาเพื่อบอกคุณว่าผมจะจัดการกับคนที่ทำร้ายคุณคังและผมก็จะไปตามที่คุณต้องการ ไม่จำเป็น ปุรณินสวนขึ้นทันทีเมื่อฉันตั้งใจจะทำหน้าที่แทนอาปาฉันต้องทำได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องอาศัยใคร แต่อาปาของคุณยังต้องมีลูกน้องสงพูดลอยๆไม่ห้วนถึงกับเป็นการเถียงแต่ก็เท่ากับสอนให้เขาเข้าใจโดยปริยายปุรณินขมวดคิ้วแล้วหันกลับมาช้าๆยังมีลูกน้องคนไหนที่ฉันควรไว้ใจได้อีก มันก็แล้วแต่ว่าลูกน้องคนนั้นมีเหตุผลในการกระทำของเขาอย่างไร เสี่ยเล็กผมเป็นขี้ข้าคุณแต่ผมก็เห็นคุณเติบโตมากับตาวันนี้คุณตัดสินใจก้าวแทนตำแหน่งเจ้าสัวผมดีใจเพราะรู้ว่าคุณจะต้องทำหน้าที่ได้อย่างดี เพราะตราบใดที่คุณสามารถไล่คนเก่าแก่อย่างผมออกได้ยังไม่สะดุ้งสะเทือนแสดงว่าคุณมีพลังใจสูงมากแต่ผมก็อดเสียใจให้แก่คนอีกหลายคนที่เขาหมดโอกาสเห็นเสี่ยเล็กคนเก่าอีกต่อไปสิ่งที่ผมอยากพูดก็มีเท่านี้แหละครับ สงถอยออกไปเงียบๆเช่นเดียวกับขามาเขาเกือบชนกับร่างผอมเพรียวที่รีรออยู่หน้าห้อง ขอโทษครับ ขจารินเหลียวมองสงจนลับตาหล่อนตั้งใจมาหาปุรณินเมื่อรู้ว่าเขากลับบ้านแล้วแต่เมื่อมาถึงเขากำลังคุยอยู่กับสง ประตูที่เปิดกว้างทำให้คาจารินได้ยินสิ่งที่คนทั้งสองตอบโต้กันโดยไม่ได้ตั้งใจหล่อนมีสีหน้าไม่สบายใจนักเมื่อเดินเข้าไปหาชายหนุ่ม พี่ปีเตอร์ อ้าวแจนพี่ว่าอีกสักครู่จะขึ้นไปหาอยู่ทีเดียวเป็นยังไงบ้างได้นอนพักผ่อนบ้างหรือเปล่า ปุรณินถามอย่างอ่อนโยนในตากระจ่างเมื่อมองเห็นคาจารินเขาดึงมือหล่อนมายืนหน้าเตาผิงด้วยกัน ค่ะแจนช่วยซกเตียงจัดห้องให้อาเหล่าแปะตกลงซกเตียงบอกว่าอาเหล่าแปะอยู่ห้องเดิมแล้วก็ให้พี่ย้ายไปอยู่กับแจน ปุรณินกล่าวยิ้มยิ้มและรอยยิ้มนั้นเพิ่มมากขึ้นเมื่อหญิงสาวทำหน้าตกใจ อ้าวก็ห้องที่แจนอยู่เป็นห้องเก่าของพี่นี่นา ไม่ใช่ค่ะพี่ปีเตอร์ก็ย้ายไปอยู่ห้องห้องอาเหล่าแปะมีประตูเปิดถึงกันได้อย่างนั้นต่างหาก งั้นหรือ เขาเอื้อมมือมาโอบหล่อนไว้หลวมๆท่าทางสบายใจและมีความสุขไม่เหมือนเวลาที่เขาคุยกับซงหญิงสาวถามว่า พี่ปีเตอร์ไล่ซงออกจากงานหรือคะ ใช่ ขจารินอยากถามว่าเรื่องอะไรแต่ไม่กล้าแม้หล่อนจะรักเขาเพียงไรความเกรงใจก็ยังคงมีอยู่มากมายปุรณินต้องมีเหตุผลในการกระทำทุกอย่างของเขาหล่อนเชื่อเช่นนั้น สงสารซงนะคะ ใจอ่อนจริงรู้ไหมอากงของแจนเคยบอกพี่ว่าถ้าคิดจะเป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็ต้องหนักแน่นไม่ใจอ่อนไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งนั้นเพราะถ้าเราเผลอใจอ่อนเมื่อไหร่เราจะถูกเขากระทำทันทีดูอากงดูอาปาเป็นตัวอย่างสิแจน คำพูดของปุรณินฟังแล้วแปลงหูไม่เหมือนปุรณินคนเดิม เพราะมีความเกลียดชังชัดเจนอยู่ในน้ำเสียงค่อนข้างมากจนกระทั่งขจารินไม่รู้สึกอบอุ่นเท่าที่ควรหล่อนเบี่ยงตัวออกจากอ้อมแขนเขาอย่างสุภาพโดยอ้างว่าไฟจากเตาผิงทำให้ร้อน ปุรณินจึงพามานั่งที่เก้าอี้ยาวแล้วถามว่า คิดอะไรอยู่ คิดถึงเรื่องที่คุณลุงสันพูดค่ะว่าแจนรู้จักอากงเพียงด้านเดียวคือในฐานะตากับหลานส่วนเรื่องอื่นไม่เคยทราบข้อเท็จจริงพี่ปีเตอร์คะ แจนกำลังคิดว่าทำไมเราไม่หยุดทุกๆอย่างเสียตรงนี้ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของมันเราจะได้สบายใจขึ้นดีไหมคะ ทำไมอยู่ๆถึงคิดเปลี่ยนใจล่ะปุรณินเริ่มไม่เข้าใจ แจนจะปล่อยให้อากงตายเปล่าอาปานอนเป็นพืชผักและอาคังถูกคุกคามชีวิตอย่างนี้หรือแจนอาจจะเบื่อที่เห็นว่าพี่ไม่ทำอะไรเลยแต่พี่ขอบอกว่าพี่ไม่ได้ลืมสัญญาพี่กำลังทำทุกอย่างอยู่แล้ว แจนเชื่อว่าพี่ปีเตอร์กำลังทำ เพราะแจนรู้สึกว่าพี่เปลี่ยนไป ถ้าหากว่าสิ่งที่พี่ปีเตอร์ทำเพื่อแจนแล้วพี่ต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้แจนไม่ต้องการ เด็กโง่ ปุรณินหัวเราะแล้วบีบจมูกหล่อนเบาๆอย่างล้อเลียน พี่เปลี่ยนไปเมื่อไหร่เคยรักแจนอย่างไรก็รักอยู่อย่างนั้นอาจจะมากกว่าเดิมซะอีก ระวังนะพี่อาจจะไม่รอถึงวันที่เราแต่งงานก็ได้ เขากอดหล่อนอย่างทนุถนอมลูบเส้นผมสลวยแผ่วเบาคืนนี้ขจารินหวีผมปกปิดรอยแผลจนมองไม่เห็นแต่เขาจำได้ไม่มีลืม วันที่หล่อนเลือดโชกอยู่ในอ้อมแขนเขากรามชายหนุ่มขบเป็นสันเขาปล่อยคนทำร้ายหัวใจเขาให้ลอยนวลได้อย่างไร สิ่งแรกที่ปลวีมองเห็นเมื่อลืมตาขึ้นคือใบหน้าที่ก้มลงมองด้วยความห่วงใยของแอนโดรเขาถามหล่อนว่า รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม แทนคำตอบปาลวีลุกขึ้นนั่งหล่อนพอเดาออกได้ว่าแอนดรูพาหล่อนกลับมาที่ hotel เพื่อให้นอนพักผ่อนและปาลวีก็หลับยาวจนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง กี่โมงแล้วคะแอนดรู สองยามกว่าแล้วครับ ตายจริงทำไมไม่ปลุกล่ะปล่อยให้ฉันนอนเป็นตายอยู่ได้ กระวีกระวาดลุกขึ้นยืนแต่หันไปมองเขาพลางถามว่า ฉันนอนหลับแล้วคุณทำอะไรหรือว่านั่งอยู่ท่านั้นตลอดเวลา ผมก็นั่งมองคุณเขาตอบเสียงอ่อนโยน แอนดรูนอนเอนเอนอยู่บนเตียง มือกอดหมอนหนุนศีรษะไว้กับอก เวลาหลับคุณสวยเหมือนนางฟ้าผมอยากกอดแต่ก็กลัวคุณตื่นเลยต้องกอดหมอนนี่แทน เพ้อใหญ่แล้วคุณนี่ ปลวีหัวเราะ ขอฉันล้างหน้าประเดี๋ยวนะและช่วยเรียกแท็กซี่ให้ที ทำไมล่ะผมไปรับคุณมาก็ต้องไปส่งคุณสิ ดึกแล้วค่ะไม่อยากให้คุณขับรถหลับในมันอันตรายรู้ไหมฉันไปแท็กซี่ได้ ผมไม่ยอมให้คุณทำอย่างนั้นแน่ให้ผมไปส่งจะได้รู้ว่าคุณปลอดภัยไม่งั้นคงนอนไม่หลับทั้งคืนเข้าห้องน้ำสิครับผมก็จะเตรียมตัวเหมือนกัน แอนดรูขับรถอย่างระมัดระวังไม่เร่งรีบเขาดีใจที่ปาลวีสดใสขึ้นไม่มีอาการผิดปกติอีกหล่อนคงเครียดเกินไปจนระงับจิตใจไม่ได้ชายหนุ่มวางมือทับมือหล่อนเบาๆอย่าลืมไปหาหมอตรวจสุขภาพบ้างนะ ไม่รู้ทำไมผมเป็นห่วงคุณเหลือเกิน